เล่นงานหัวเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ สักสองจุดหัวครับ เห็นไหม หนึ่ง สองเห็นไหมเป็นต้น แล้วที่เหลือ ป้องกันการรุม นั่นแหละเห็นไหมบล็อกไว้อันนี้คุณกิดเข้าดีกว่าเห็นไหมหนึ่ง สองนะผมถอย ปั๊บ สามกดอาวุธ เห็นไหมกดลงหรือถีบ ได้คุมให้มาอยู่ตำแหน่งด้านข้างของเขา นะครับ เป็นต้นหัวอีกทีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ใช่นั่นแหละ โอเคนะครับหัวอีกทีสไลด์เข้ามาใช่เห็นไหม โทษโทษโทษหนึ่งเห็นไหมขา คุมเขา เห็นไหม สอง สามเผื่อ